สาวก Honda ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะพี่ๆวันนี้ตักพามาอัปเดตโฉม FE เข้ามาใหม่นะ เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบรุ่น EL คันนี้สีเทาดำหรือสีเทาเมทัลลิก รถปี 2022 ไมล์เพียง 40,000 กิโลเมตรเท่านั้น 699,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 บาทตลอดอายุสัญญา ใครกำลังมองหาบอกเลยคันนี้ ออปชั่นใส่มาให้ครบจะเต็ม ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%เท่านั้น สนใจอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยในช่องเก๋งพรีเมียมมือสองตั๊กเพชรยนต์นะคะพี่ๆวันนี้ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาที่ 2 ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 95 สาขานี้จะเป็นสาขาที่อยู่ติดถนนใหญ่นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งาน ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า 300 คัน การันตีโครงสร้างตัวถังให้เลยนะคะ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะ ใครกำลังมองหาอยากได้รถมือสองที่นี่เลยนะคะ มีให้เลือกรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวมีให้เลือกครบเลย วันนี้ตักพาพี่ๆนะคะ มาเปิดสต็อกรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ใครเป็นสาวก Honda Civic ต้องไม่พลาดคลิปนี้เลยนะคะ กับเจ้าคันนี้ Honda Civic นะคะ 1.5 Turbo EL คันนี้รถปี 2022 นะคะ บอดี้คันนี้เรียกว่าโฉม FE นั่นเองที่พี่ๆเรียกกัน ไมล์เพียง 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กับราคาตั้งขาย 699,000 บาทนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะจ๊ะพี่ๆ ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ 12,000 เท่านั้น ตีกลมๆ 7 ปี 84 งวดนะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้นะคะ มีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะ ไม่สะดวกมารับรถที่นี่นะคะ มีส่งรถสไลด์ให้พี่ๆถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้ ถ้าเข้ามาพูดคุยสอบถาม เข้ามาขอรายละเอียด เข้ามาคุยเรื่องไฟแนนซ์กันก่อนได้เลยนะคะ ที่นี่มีตรวจรถให้ด้วยนะคะ 274 รายการสำหรับคันไหนที่ไม่มี warranty ศูนย์แล้ว ทางร้านแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้น มีประวัติเครดิตดี มีบัตรเครดิตนะคะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆมาดูโครงสร้างสภาพบอดี้นะคะ ของเจ้า Civic คันนี้กัน คันนี้เรียกว่าสีเทาดำหรือสีเทาเมทัลลิกนั่นเองนะ โฉมอันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็น new โฉม new นะคะ แตกต่างจากตัว FC อย่างสิ้นเชิงในตัวของบอดี้ตัวรถนะ ในส่วนของด้านหน้านะคะโลโก้ Honda มาพร้อมกับกระจังด้านหน้าของเขา ตัวนี้นะกระจังด้านหน้าของเขานะคะ เป็นสีดำเนาะไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองข้าง ในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มี Daytime LED ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีมาให้ในโคมนะคะ ในส่วนของบอดี้ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนนะพี่ๆดูกันเลยนะคะ ตัวรถไม่มีร่องรอยนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะคะ ไฟหน้าเป็นออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 45 องศาของตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถขึ้นชัดเจน ระบบกุญแจได้แบบ smart keyless มาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ กระจกด้านข้างพับปรับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ที่ข้างกระจก คันนี้ไมล์เพียง 40,000 กิโลเมตรเท่านั้น warranty ศูนย์ยังเหลือ พี่ๆเอาไปเข้าศูนย์ต่อเนื่องได้เลยนะ กระจกด้านข้างนะคะไม่ใช่กระจกข้างกระจกด้านหน้ารอบข้างด้านหลังเป็นกระจกเดิมแท้จาก Honda ไม่เคยมีปรับมีเปลี่ยนมานะคะ ให้ดูเลยนะ ภาษีนะคะต่อเป็นปีปัจจุบันรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะคะ สีเทาดำบอกเลยว่าโฉมนี้ สีนี้ขายดีมากๆนะคะ เป็นสีที่ดูไม่เก่าดูไม่เลอะเทอะง่ายนะจ๊ะพี่ๆในส่วนของล้อแม็กกันบ้างตรงนี้แม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะยางได้ยางกูดเยียร์ยางติดกับตัวรถมาปี 2022 นะคะ เป็นดิสเบรกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะ ช่วงล่างโครงสร้างตัวนี้นิ่มบอกเลยนั่งสบายนะคะ ใครชอบรถสไตล์สปอร์ตบอกเลยว่าซีตอบโจทย์นะคะ ตรงล้อแม็กตรงนี้เดี๋ยวทางร้านเก็บรายละเอียดให้เนาะตรงไหนต้องเก็บรายละเอียด เดี๋ยวทางร้านจัดการให้นะคะพี่ๆตัวนี้นะคะ ขอบแม็กตัวนี้เป็นขนาดขอบ สักครู่นะคะ ขนาดขอบ 17 นิ้ว อ๋อ16 นิ้วนะคะ ขออภัย คันนี้เป็นขนาดขอบ 16 นิ้วนะคะ โครงสร้างช่วงล่างเดิมๆนะคะ ไม่มีตัดต่อนะคะ เปลี่ยนแปลงมา ในส่วนของด้านในตัวรถตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีครีม หรือว่าสีเบจนะคะ ในส่วนของตัว Honda เนี่ย ถ้าบอดี้รถด้านนอกสีสว่าง ด้านในจะเป็นสีมืด ถ้าบอดี้รถด้านนอกสีมืด เบาะภายในจะเป็นสีสว่างนะ โครงสร้างต่างๆเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขขออนุญาตแกะให้ดูสักนิดหนึ่งสปอนเมดอาร์คือชัดเจนแน่นๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ เช็คเลขเครื่องเลขถังหรือว่าเอาช่างมาเช็คได้เลยนะพี่ๆ ในส่วนของถุงลมนิรภัย มีถุงลมมาให้ทั้งหมด 6 ใบนะ แต่ว่าในโฉมนี้ยังไม่ได้ให้ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้ามานะคะ EL ยังไม่ได้ให้ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้ามานะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานนะคะ การันตีให้เห็นถึงโครงสร้าง แล้วก็บอดี้ด้านในตัวนี้เปลี่ยนมาเลยนะคะ เป็นโฉมใหม่ หน้าจอ touch screen นะคะ ให้พี่ๆสังเกตราวแอร์ตัวนี้จะเป็นราวแอร์ตลอดทั้งเส้นเลยนะคะแอร์เป็นดิจิตอลมาให้แล้วเรียบร้อย ช่องเสียบ USB มีมาให้ครบ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ ใครสนใจคันนี้มี 2 คันนะคะ สีเทาดำตอนนี้มี 2 คัน ติดต่อหาตักได้เลย 0659169359 นะจ๊ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ กระจกเป็นปรับออโต้บานคู่หน้านะคะ ให้พี่ๆสังเกต แผงด้านข้างบุด้วยหนังนะ หนังตัวเดียวกับตัวเบาะนะคะ โครงสร้างต่างๆ ตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงาน มียางซับเสียงให้ 2 ชั้น Civic เนี่ยจัดเป็นเก๋งพรีเมียมแล้วนะคะ type นี้เนี่ย Camry Accord จะมียางซับเสียงให้ 2 ชั้น เสียงจะเข้าห้องโดยสารได้น้อย แล้วก็จะเงียบยิ่งขึ้นนะคะ สปอนเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตะเข็บด้านข้างเดิมๆนะ สามารถเอาเลขเครื่องเลขถังไปตรวจเช็คได้เลย คันนี้สวยสภาพดีนะคะ ระบบกุญแจ smart keyless เนี่ยใช้ได้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างเนาะ ในส่วนของเบาะหลังตัวนี้นะคะ แน่นๆ ตึงๆ ไม่มีร่องรอยการแตกการขาดนะคะ ตะเข็บตึงๆแบบนี้ แล้วก็ผู้โดยสารนั่งเนี่ย3ท่านสบายๆ ถึงแม้จะตัวสูงนะคะ ก็ไม่ต้องกังวล โครงสร้างต่างๆ ได้ความเดิมนะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 ตัวเทอร์โบมาให้แล้ว ใครที่ชอบซิ่งซิ่งอัตราเร่งดีๆ บอกเลยได้เครื่องเทอร์โบไปคุ้มค่าคุ้มราคานะคะพี่ๆ ด้านหลังนะคะล็อกเด็กมีมาให้เรียบร้อย ตะเข็บต่างๆ สปอนเม็ดอาร์ตต่างๆ ขึ้นชัดเจนนะคะ Civic จะคล้ายๆรถสปอร์ตนะ เวลานั่งแล้วจะรู้สึกว่าตัวรถมัน slope ลงไปนะคะ มัน body ตัวรถจะทำให้ตัวรถลู่ลมมากยิ่งขึ้นนะคะ อัตราเร่งหรือเวลาเราใช้ความเร็วมากๆ มันจะยึดเกาะถนนได้ดี ไม่ล่อนลมนะคะ ในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังของเขาไฟท้ายเป็นแบบ LED มาให้แล้วนะ กล้องถอยหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้มีสัญลักษณ์นะ VTEC Turbo มาให้ด้วยนะคะ กระจกไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ ไฟบกไฟเบรกมีมาให้ครบ มีครีบฉลามมาให้ในส่วนของ body ตัวรถ ปะตักเปิดให้ดูด้านในกัน ตัวนี้ด้านในกว้างๆเลยนะคะ ไม่แพ้ Camry กับ Accord เลยนะ ในส่วนของ body ตัวรถเขา ตะเข็บต่างๆนะคะ เดิมชัดเจนนะคะ ไล่เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆ ตัวบล็อกไฟไม่มีร่องรอยการแกะการไขให้พี่ๆสังเกต ตัวบล็อกไฟกับตัวชุดสี ถ้ามีการแกะทำสีมันจะไม่เนียนสนิทแบบนี้นะคะ ไม่ว่าช่างไหนเก่งแค่ไหนนะกิ๊บล็อกเดิมจากโรงงานจะแน่นที่สุดนะคะพี่ๆสังเกตไม่ต้องกังวลเลยนะคะคานด้านในสีเดิมๆนะคะ มีไฟในห้องโดยสารให้ด้วย ตะเข็บต่างๆเดิมนะคะ เดิมจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายตรงนี้จิกไปเป็นรอยเล็บนะคะ ตัวนี้ใหม่มากโค้ดต่างๆนะคะ เทียบล็อกไฟยังอยู่ให้ครบเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของที่เก็บคู่มือ ตัวนี้ยังมียางอะไหล่ให้อยู่นะคะแล้วก็คู่มือแม่ลงแม่แรงมีมาให้ครบ ด้านท้ายนะคะ แอ่งกระทะไม่มีร่องรอยของสนิมน้ำขังนะคะ อะไรใด ๆ นะ การันตีโครงสร้างให้เลย ไม่ใช่ว่าไมล์น้อยรถชนหนักมาหรือเปล่าถึงขาย ไม่ใช่นะคะ พี่ๆลูกค้าซื้อไปอาจจะไม่ชอบ ก็เลยคืนก็เลยขายนะคะ เราก็ซื้อเข้ามาเนาะบอดี้ของตัวรถเหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนทุกจุดนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี จัดเต็มแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะ เบาะแน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีขยับขันไขนะ แผงประตูกิ๊บๆแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยขีดข่วนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น หนังบุมาได้ดีนะคะ วัสดุทำดีนะ แล้วก็ Honda ศูนย์บริการทั่วประเทศนะคะอารมณ์อะไรอะไรเงี้ยหาง่ายนะ ขับสนุกนะคะ ยิ่งเป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะคะ อัตราเร่งดีอย่างแน่นอนนะ ระบบกุญแจเป็น smart keyless มาให้แล้วนะคะ กระจกเป็นออโต้ฝั่งคนขับผู้โดยสารนั่งด้านข้างเนาะ ปรับไฟฟ้าได้จากตรงนี้นะคะ แผงประตูต่างๆ หัวน็อตสีเดิมๆ ตัวนี้สีเทาเมทัลลิกนะ พี่ๆจะดูมันจะมีความเหลือบมุกทั้งหมดนะคะ ถ้าทำมาสีมันจะเพี้ยนทันทีนะจ๊ะ คันนี้การันตีได้สีเดิมโครงสร้างเดิม ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบหนัง ยังใหม่อยู่เลย ไม่มีร่องรอยการลอกการขาด ใหม่กริบแบบนี้ ระบบ cruise control มีมาให้ รับสายวางสายมีมาให้ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลามีมาให้ครบ คอนโซลตรงกลาง เบรกโฮไฟฟ้า เบรก มือ เบรกโฮไฟฟ้า เบรกมือมีมาให้แล้วนะคะ มีปุ่ม Eco Mode เกียร์เป็นแบบ CVT นะคะออโต้ CVT เป็นแอร์แบบดิจิตอลมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เรียบหรูดูดี ปุ่ม Engine Start บอกเลยว่าบอดี้คันนี้ให้มาแบบครบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกันนะคะตักแจ้งอีกนิดนึง สังเกตตัวแป้นเบรกกับตัวแป้นคันเร่งนะคะสึกหรอน้อยมากนะคะ อยากรู้ว่ารถวิ่งน้อยจริงไหมโกหกไหมตรงนี้เปลี่ยนได้ยากนะคะ ไม่มีทางเลยที่คุณจะไปเปลี่ยนนอกจากจะไปใส่ครอบนะ ตัวนี้ให้ดูเลยแป้นเบรกไม่สึกแป้นคันเร่งไม่สึกนะคะ การันตีได้เลยว่าไมล์แท้ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาต่อในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1.5 เทอร์โบนะ 4 สูบนะคะ 178 แรงม้านั่นเอง โครงสร้างต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ เดิมๆ บล็อกเบ้าหัวโช้คหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ ตัวบล็อกไฟ หัวน็อตไม่มีขันไขขยับนะตัวนี้นะคะ เครื่องกริบมากนะคะ ให้พี่ๆดูสภาพเครื่องเลย เครื่องใหม่มากกริบมากนะคะ ทางร้านมีตรวจเช็คของเหลวให้นะคะ ก่อนปล่อยรถนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ให้ดูตะเข็บด้านข้างนะคะนี่จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะ แผ่นกันความร้อนนะคะ ตัวผ้าสักหลาดตรงนี้แข็งๆแน่นๆยังใหม่อยู่นะคะ ช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการคีบการดึงการทำสีใหม่นะ ได้ความเดิมนะคะ ฝากระโปรงไม่ได้มีปรับมีเปลี่ยนมาอย่างแน่นอน หัวน็อตเดิมๆให้ทุกจุดนะคะตะเข็บด้านข้างเดิมตัวนี้นะคะ เป็นโต๊ะที่วิศวกรทำมาเพิ่ม ใช้ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่ให้ฝากระโปรงตีไปหาผู้โดยสารด้านในนะ ไม่ให้ตีกระจกนะคะ ให้พับขึ้นนะ มันจะช่วยกันนะคะ การเกิดอุบัติเหตุจากคนขับแล้วก็ผู้โดยสารที่นั่งนะคะ ได้มากเลยนะ ตัวนี้นะคะ Honda ทำมาใหม่แล้วนะ ตัวเครื่องทุกจุดนะคะ เดิมให้ทุกจุดเลยนะ แต่ขอฝากคันนี้ไว้นะคะกับ Honda Civic 1.5 ตัว Turbo EL นะคะ รถปี 2022 ราคา 699,000 คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ จัดได้เต็มผ่อนประมาณเดือนละ 12,000 เท่านั้น ไมล์ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าน้อยมาก ๆ เลยนะคะพี่ๆ ใครสนใจติดต่อหาตักได้เลย 065 916 9359 เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ